ช่วงปิดฤดูกาลตอนแรกนะครับก็คิดว่าคงจะได้ พักผ่อนมากขึ้น ไม่ต้องหมกมุ่นกับเกมลูกกลมๆอะไรมากมาย <laughs> ที่ไหนได้นะครับ ศึกชิงแชมป์สโมสรโลก หรือที่ภาคภาษาอังกฤษว่า FIFA Club World Cup 2025 นะฮะก็เปิดฉากพเดียงแข่งกันเป็นที่เรียบร้อยที่สหรัฐอเมริกาเขาจัดแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ4 ปีมีครั้งเป็นรูปแบบใหม่เพิ่มทีมเหมือนฟุตบอลโลกเลยเป็น32ทีมจากทุกทวีปในเมืองมนุษย์ในโลกนี้และดาวอังคารมากันครบทุกทวีปนะฮะแล้วก็โอ้โหช่วงเวลาเตะเนี่ย พอไปเตะที่ สหรัฐอเมริกานะฮะก็ตามสูตรเลยจะต้องมีช่วงแบบเช้ามืด <laughs> ตี 5 7 โมงนะฮะเท่านั้นไม่พอ ดึกๆก็ไม่เว้นนะฮะ5 ทุ่ม <laughs> ตี 2นะครับ4ช่วงเวลานะเพราะฉะนั้นต้องบริหารตัวเองกันให้ดีๆใครที่อยากจะติดตาม การแข่งขันรายการนี้นะครับที่แน่ๆเนี่ยเวลาเราดูบอลดึกดึกดื่นดื่นนะครับบางทีเนี่ยนะท้องมันก็ร้องนะครับหิวก็หิวแต่จะไปกินก่อนนอนเนี่ยมันก็จะดูกระไรอยู่ว่าแล้วเอาแบบผมได้นะครับผมนี่ดึกๆมีสูตรครับนี่หมึกกรุบนะฮะหมึกกรุบ รสมาล่า ที่ผมถืออยู่ซองสีส้มเนี่ย สูตรดั้งเดิม ก็จะเผ็ดแบบพอประมาณกินแล้วนะฮะตาสว่างส่วนที่ผมถือซองสีแดงนะฮะสีแดงแรงฤทธิ์นี้ นะฮะรสมาล่าเหมือนกันแต่เป็นสูตรเผ็ด ถ้ากินแล้วนะฮะมันก็จะเผ็ดกว่าสีส้มนะครับ นะก็กินได้หลากหลายรูปแบบนะจะกินรองท้องจะกินเล่นนะดูบอลไปกินไปไม่อ้วนนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ปลาหมึกจริงๆนะตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจผิดคิดว่าหมึกกรุบแม่งคือปลาหมึกกรอบปลาหมึกแช่เหมือนที่ใส่เย็นตาโฟอะไรแบบนั้นเขาเป็นเส้นบุกนะครับปรุงรสเพราะฉะนั้นเนี่ยกินแล้วไม่มีคอเลสเตอรอลนะฮะแล้วก็จะกินได้หลากหลายรูปแบบเลยจะกินเล่นๆกินรองท้องนี่นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับหรือจะกินเป็นกับแกล้มเวลาท่านดื่มสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะก็เข้านะฮะเนี่ยกินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือ <laughs> นะกินเป็นกับข้าวมันซะเลยนะครับเอาไปโรยข้าวนะครับเพิ่มรสชาติมากยิ่งขึ้นนะครับหรือจะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราลำพังไปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพียวๆเนี่ยนะฮะมันบางทีมันไม่ได้อารมณ์ใส่หมึกกรุบโรยหมึกกรุบลงไปรับรองว่ารสชาติมันจะ นะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นและนี่ครับใครต้องบอกว่าใครขี้เกียจซื้อบ่อยๆก็ซื้อแบบ Friendship Pack มันท่านเลยนะฮะ1ซองเนี่ย บรรจุไว้นะฮะ24อันมีซองเล็กมีซองเล็กๆเนี่ย24อันนะครับก็เนี่ยฮะ Friendship Pack ก็มีทั้ง2แบบนะครับนี่นะมีทั้งแบบนี้ นะอันนี้สูตรดั้งเดิมสีส้มแล้วก็สูตรเผ็ดก็มีเหมือนกันนะฮะนี่สูตรเผ็ด ก็เอามาให้ดูกันนะครับนะใครอยากจะสั่งซื้อนะฮะถามว่าเอาแล้วจะสั่งซื้อที่ไหนเห็นแล้วอยากกินนะอยากจะกรุบกรุบกรุบกริบกริบบ้างก็ ง่ายๆครับผมแปะลิงก์ Official Store ของหมึกกรุบเอาไว้ให้ท่านเรียบร้อยท่านก็ไปตามลิงก์ไปสั่งได้เลยจะสั่งแบบสูตรดั้งเดิมหรือสูตรเผ็ดก็เอาที่ท่านสะดวกสบายใจนะครับหรือถ้าท่านเดินอยู่ท่านอยู่ข้างนอกไม่สะดวกที่จะสั่งในระบบออนไลน์ก็ร้านขายของชำ ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตแมคโคร นะฮะโลตัส เซเว่นนะฮะเดินไปก็ระวังเจ้าถิ่นเขาดีๆแล้วกันเขานอนอยู่ข้างหน้าร้านนะบางทีเขาอาจจะมาขอแบ่งหมึกกรุบไปกินก็ได้นะครับฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับหมึกกรุบครับผม พูดถึงศึกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 ถึงตอนนี้ ซัดกันไปแล้วนะครับ 5 คู่ คู่ที่สร้างความฮือฮาสร้างความตูมตามมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับออกแลนด์ซิตี้นะครับตัวแทนจากโซนโอเชียเนียมาจากประเทศนิวซีแลนด์โอ้โหเมื่อวานนี้ น้าแมวภาคหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว พี่เสือฮะโอ้โห ระห่ำโคตร โหดไม่ปราณีใคร ต้องใช้คำว่าถล่มเนี่ยไม่พอต้องใช้คำว่าระเบิดโถส้วมนะฮะยิง ออกแลนด์นะออกแลนด์ซิตี้ไปเนี่ย10-0ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นคู่เอกเป็นบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่ง อย่างแอตเลติโกมาดริดก็ไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันนะครับว่าสกอร์มันจะออกมาขาดลอยสักขนาดนั้น PSG ครับถล่มเอาชนะทีมตาหมีไป 4-0 พูนสวัสดิ์เลยทีเดียวมีคนถามผมนะฮะว่าเอ๊ะพี่ ไอ้ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับ เวิลด์คัพเนี่ยเขาคัดเลือกทีมเขามีกติกาอะไรยังไงก็จริงๆเนี่ยถ้าจะอธิบาย ให้มันละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยมันก็คงต้องใช้เวลา นะฮะน่าจะใช้เวลาเป็นเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะหรือเผลอๆเนี่ย เกินด้วยเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์รูปแบบใหม่ของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกคือพูดง่ายๆว่าเลียนแบบ ศึกฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพเลย ฟีฟ่าแม่งเอาตายเลยคือ เมื่อก่อนเนี้ยจัดปีละครั้งนะฮะถ้าจัดปีละครั้งถ้าย้อนกลับไปสมัยผมเด็กๆวัยรุ่น ดูบอลใหม่ๆเขาก็มีแค่2ทวีปคือเอาแชมป์ยุโรปกับแชมป์อเมริกาใต้เนี่ย มาดวลกันนะฮะหลังจากนั้นก็เพิ่มทีมขึ้นมามีแชมป์จากแอฟริกาแชมป์จากอเมริกาเหนือแชมป์จากเอเชียนะฮะแชมป์จาก โอเชียเนียเข้ามา แต่พอมาปีนี้นะฮะเขามอบให้ สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับก็เพิ่มทีมแบบโอ้โห ครบวงจรเลยนะฮะก็ทีมจากยุโรปเนี่ยได้มากที่สุดก็หลักการคัดเลือกง่ายๆฮะ คือนับตั้งแต่ปี 2021 นะครับถึง 2024 นะ 2021 ถึง 2024 ใครเป็นแชมป์ทวีปของแต่ละทวีป ก็สามารถผ่านเข้ามานะฮะเล่นในรอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้โดยอัตโนมัติพูดง่ายว่าใครเป็นแชมป์ทวีปเอาง่ายๆยกตัวอย่าง นะฮะจากยุโรปนะครับก็เข้ามาคือ4ทีมเนี่ยเป็นแชมป์นะครับเป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ มันมีมาดริดเนี่ยนะฮะ เรอัลมาดริดเนี่ยเป็นแชมป์ที่ คือได้แชมป์ในปี 2022 แล้วก็ 2024 เพราะฉะนั้นเนี่ยซ้ำกันเขาก็จะขยับเอา ทีมที่มีคะแนนสะสมในฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรปนะฮะมากที่สุดนะครับค่าสัมประสิทธิ์สูงที่สุดซึ่งก็คือแอตเลติโกมาดริดนั่นเองถามว่านี่แหละนะครับเป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไมนะฮะ ทีมใหญ่ๆทีมที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดอย่างบาร์เซโลนาหรือลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้เล่นในถ้วยนี้ไม่ได้เล่นในรายการนี้ก็เพราะว่าบาร์ซ่าช่วงหลังนะครับนอกจากจะไม่ได้แชมป์ยุโรปแล้ว ผลงานในยุโรปนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ก็ไปอับ ถุย <laughs> ไปไม่ค่อยจะลึกสักเท่าไหร่ นะไปไม่ค่อยจะลึกสักเท่าไหร่นอกจากจะไม่ได้แชมป์แล้วเช่นเดียวกันนะครับลิเวอร์พูล นะได้แชมป์ครั้งล่าสุดเนี่ย ปี 2019 เข้าชิงอีกทีนึงก็ ปี 2022 ไปพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับ เรอัลมาดริดคะแนนนะฮะค่าสัมประสิทธิ์คะแนนสะสมเนี่ยสูงมากลิเวอร์พูลสูงมากเพียงแต่ว่าไม่ได้แชมป์ใน4ปีที่ผมพูดก็คือปี 2021 2022 2023 2024 นะครับพอลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ก็ไม่ได้ไปเล่นนะครับในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกาทีนี้มีคนถามอ้าวพี่ มีคนถามเอาพี่แล้ว ทวีปอื่นล่ะก็ หลักการเดียวกันผมลืมบอกนะครับว่า แต่ละทวีปเนี่ย นะครับพูดผิดแต่ละประเทศนะครับ มีโควต้าแค่2ทีมเท่านั้นนะมีโควต้าแค่2ทีมเท่านั้นอังกฤษก็ได้โควต้า2ทีมนะครับก็คือแชมป์ยุโรปทั้งคู่นะทั้งเชลซี แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะเป็นแชมป์ยุโรปเป็นแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปที่ยังอยู่ใน วงปีที่ผมพูดไปอยู่ในระหว่างปี 2021 ถึง 2024 นะครับนี่ก็คือ แต่ละประเทศจะได้2ทีมทีเนี้ยมันมีข้อสงสัยอยู่แต่ละประเทศได้2ทีมห้ามเกิน นะฮะลิเวอร์พูลก็อดไปเพราะว่า เชลซีกับแมนซิตี้เขาดันได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ทีเนี้ยมีข้อสงสัยแล้วทำไม บราซิลนะฮะ ถึงได้ไปเล่น ในการศึกครั้งนี้เนี่ย4ทีมไหนบอกว่า จำกัดแค่ประเทศละ2ทีมเท่านั้นไง แล้วทำไม นะฮะมนเพลงแซมบ้า เข้ามาถึง4ทีมคำตอบง่ายๆครับเข้าไปกดข้อแรก แชมป์ยุโรปพูดผิดแชมป์ทวีป ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2024 เข้ารอบโดยอัตโนมัติ บังเอิญครับ ทีมนะฮะสโมสรจาก เมืองกาแฟเนี่ย ดันได้แชมป์ลิเบอร์ตาโดเรสคัพหรือแชมป์อเมริกาใต้เนี่ย4 ปีนะตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2024 แบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยไอ้สัตว์ <laughs> นะเพราะฉะนั้นมันก็เข้ากฎข้อแรกแม้ว่าจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าห้ามเกินประเทศละ2ทีมแต่ในเมื่อนะครับคุณเป็นแชมป์ทวีปของตัวเอง นะฮะคุณได้สิทธิ์นั้นก่อนเลยและบราซิลมันดันได้แชมป์แบบไม่ซ้ำหน้านั่นก็คือคำตอบนะฮะ นั่นก็คือเหตุผลนะครับที่บอกว่าทำไม ทีมจากเมืองกาแฟถึงได้เข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย4ทีมด้วยกันในขณะที่ประเทศอื่นๆก็จะมีแค่2ทีมเท่านั้นนะครับเต็มที่แค่2ทีมเท่านั้นมีข้อสงสัยอีกอ้าวพี่ แล้วไอ้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยทีมของ ลูกพี่เมสซี่เนี่ย ก็ไม่เห็นได้แชมป์อะไรเลย แล้วเข้ามาเล่นในรายการนี้ได้อย่างไรค่าสัมประสิทธิ์ค่าคะแนนสะสมก็ไม่น่าจะสูงส่งอะไรมากมายคำตอบคืออินเตอร์ไมอามี่นะฮะ ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาเล่นในรายการนี้ในฐานะ เจ้าภาพเว้ยเขาเป็นเจ้าภาพนะไมอามี่ อินเตอร์ไมอามี่นะของพี่เบคของพี่เมสซี่เนี่ย เป็นเจ้าภาพรายการนี้โอ้โหเล่นนัดเปิดสนาม ทำได้แค่เสมอเอาอาลีจากอียิปต์ 0-0 ก็ติดตามชมกันได้นะครับ FIFA Club World Cup เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดทุกคู่นะครับทาง ช่อง Mono Max นะครับมีการ พากย์ไทยด้วยมีการให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับติดตามกันได้ <laughs> มาทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องของผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือที่เรียกสั้นๆว่าประตูผีนะฮะไม่ใช่ขายผัดทงผัดไทยเจ๊ฝงเจ๊ไฝอะไรนะประตูผีในที่นี้ก็หมายถึงนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองล่าสุดเมื่อคืนนี้มีข่าวที่ทำให้เด็กผีนะฮะเกิดความกระชุ่มกระชวยเกิดความชุ่มฉ่ำในหัวใจขึ้นมาบ้างนะเป็นรายงานข่าวจาก สื่ออย่าง ESPN อาร์เจนตินานะครับคือ ESPN เนี่ยเขามีหลากหลายประเทศ อันนี้เป็น ESPN ของประเทศอาร์เจนตินาเขารายงานนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ทำการพูดคุย ทาบทาม เอมิเลียโน มาร์ติเนส นายทวารของแอสตันวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทว่า ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแอสตันวิลล่าพิจารณานะครับ ได้ยินแค่นี้ก็ อย่างที่บอกนะฮะรู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกแบบฟิตปรีปิดรู้สึกแบบดึงดังขึ้นมาทันทีแต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วไอ้ ESPN อาร์เจนตินาเนี่ย มันมีความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนก็ จากประสบการณ์ของผมนะฮะเอาตรงๆเลยก็ ฟังหูไว้หูนะฮะ อย่าปักใจเชื่ออะไรมากนะครับแต่มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ถ้าเรามองโลกในแง่ดีนะครับว่า ก็ เขานายทวารของแอสตันวิลล่าพวกนี้ เขาเป็นคนอาร์เจนตินาเขาเป็นนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะฉะนั้น สื่อ ของอาร์เจนตินาก็น่าจะเป็นวงใน นะน่าจะเป็นวงในพอสมควรน่าจะ รู้อะไรระแคะระคายอะไรมาบ้างก็เลยลงข่าวนี้ แต่พอไปเช็คจากสื่อหลักนะครับนะที่มีความน่าเชื่อถือได้เนี่ย ไม่มีใครเล่นข่าวนี้เลย <laughs> ไม่มีใครเล่นข่าวนี้เลยนะฮะถามผมนะฮะผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าแมนยูนะจำเป็นต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูคนใหม่เพราะถ้ายังขืนใช้องเดรโอนาน่าไอ้ระเบิดเวลาคนเดิมนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตูมตามออกมาตอนไหนมันไว้ใจไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมาร์ติเนสเนี่ยนะครับก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก ฝีไม้ลายมือก็เห็นกันอยู่นะครับว่า มีความคล่องแคล่วว่องไวมีลูกมหัศจรรย์การใช้เท้าเล่นฟุตบอลในสมัยใหม่ก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะฮะก็สามารถเอาตัวรอดได้แถมยังมีเอกลักษณ์ด้วยความยียวนกวนประสาทแดกอีกต่างหากนะครับค่าตัวนะฮะคือมาร์ติเนสเนี่ยอายุ32แล้ว กำลังจะ33ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับสัญญากับวิลล่าเนี่ยยาวไปจนถึงปี 2029 เลยทีเดียวนะครับแต่ก็คาดว่าค่าตัวเขาไม่น่าจะรุนแรงอะไร และทีเนี้ยลองนึกดูนะฮะแมนยู อยากจะปล่อยมาคัสแรดฟอร์ดให้วิลล่าซึ่งยืมไปใช้เมื่อฤดูกาลที่แล้วค่าตัวแรดฟอร์ดเนี่ย40ล้านปอนด์แต่พอจบฤดูกาลวิลล่าเขางอแงเขาบอกเขาไม่เอา นะถามว่าทำไมเขาไม่เอาก็ต้องโทษตัวเองแหละแมนยูอะนะคือพลพรรคปีศาจแดงจำได้ไหมฮะเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก ทะลึ่งอะนะทะลึ่งไปยิงแอสตันวิลล่า 2-0 นะพอไปชนะแอสตันวิลล่า ทีมสิงห์ผยองอดไปเล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปนะถูกนิวคาสเซิล คว้าพุงปลาไปกิน พอไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาไอ้เหี้ยรายได้หาย ใช่ไหมครับ มันขุมทรัพย์ มหาศาลเลยรายได้หายไม่มีเงินมาซื้อมาคัสแรดฟอร์ดถ้าตีว่ามาคัสแรดฟอร์ด40ล้านปอนด์น่าจะเอามานะครับเป็นข้อตกลงในการแลกซื้อตัวกับ เอมิเลียโนมาร์ติเนสได้ ก็ต้องตีนะครับว่าใครค่าตัวสูงกว่ากันก็ถามผมว่าก็น่าจะเป็น มาคัสแรดฟอร์ดมาร์ติเนสค่าตัวน่าจะตกอยู่ที่ประมาณสัก30ล้าน นะส่วนต่างมัน10ล้านปอนด์เอง ก็ยกให้เขาไปเถอะนะแมนยู กลัวไม่ได้ไม่ใช่อะไร <laughs> นะกลัวไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยสิวแตก นะ แต่สมมุตินะฮะสมมุติว่า ถ้าแมนยูเนี่ยไปกระชากตัวมาร์ติเนสมาเฝ้าเสาในฤดูกาลหน้าได้จริงๆเนี่ย ก็อย่าลืมนะว่าเขาลงเล่นไม่ได้ใน3เกมแรกของฤดูกาลนะครับ3เกมแรกของฤดูกาล 2025-2026 ก็จะติดโทษแบนเพราะว่านัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วที่เจอกัน มาร์ติเนสเนี่ยโดนใบแดงในการเจอกับแมนยูแล้วถ้าย้ายมาแมนยูก็อดลงเล่นให้แมนยูเพราะว่าโดนใบแดงในเกมที่เจอกับแมนยูพูดไปพูดมาไอ้เหี้ยกูงงยังไงชอบกล นะครับเท่านั้นนะฮะยังไม่จบเท่านั้น เอ็ดวินบันเดอร์ซาครับอดีตนายทวารผู้ยิ่งยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อดีตก็เคยเป็นผู้บริหารสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะฮะเป็นเด็กสร้างของอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาตั้งแต่แรกด้วยนะครับเขาก็ออกโรงมาหนุนหลัง องเดรโอนาน่าซะอย่างนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบอกว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอนาน่าอาจจะโชว์ฟอร์มการเล่นได้ไม่สม่ำเสมอ มีข้อผิดพลาด แต่เขายังเชื่อมั่นว่า ฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับฤดูกาล 2025-2026 องเดรโอนาน่าจะกลับมาได้ เขาออกลงมาหนุนหลังเลยนะฮะอดีต ผู้เล่นของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอดีตนายทวารของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผมอ่านแล้วอ่านอีกนะอ่านแล้วคิดว่าเอ๊ะไอ้นี่มัน fake news หรือเปล่านาซาแกพูดจริงหรือเปล่าเอ๊ะนาซาแกไปทำอะไรมาแกถึงพูดแบบนี้เช็คไปนะฮะเช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วน เรียบร้อย ก็น่า จะตีความได้ว่า นาซานะฮะอดีตนายทวารของแมนยูชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2008 เนี่ย น่าจะเมายากันยุง นะ แกน่าจะเมายากันยุงเมียแกแหละต้องโทษเมียแก เมียแกคงจุดยากันยุงไว้แล้วก็ ใช่ไหม แล้วแกก็อาจจะไปนั่งกินกาแฟ หน้าบ้าน แล้วก็สูดควันยากันยุงเข้าไป เมาแล้วก็ออกมาพูดอะไรแบบนี้ นะครับอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนะครับ ก็ วินิจฉัยได้ว่าไอ้ที่นาซาแกพูดเนี่ย คือแกชอบขี่จักรยานอ่ะคนฮอลแลนด์อ่ะ คนดัชอ่ะเขาอยู่คู่กับจักรยานอยู่แล้วหลายท่านน่าจะทราบกันดี แกน่าจะขี่จักรยานแล้ว ล้ม จักรยานเสียหลักล้ม หัวฟาดพื้น สติเลอะเลือน อยู่ดีๆออกมาหนุนหลังองเดรโอนาน่า ซะอย่างนั้น <laughs>